ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จ่านะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับนะพบพ่อกับพี่จ่าตอนค่ำๆดึกๆนะพี่จ่ามาบ้านครับผมมื้อนี้ก็ไม่ต้องอย่างมากมายครับนะได้ เป็น อ่าฮวกครับผมนะ อ่อมฮวก เป็นอ่อมฮวก ใส่ผักอีเลิศครับนะผักอีเลิศมั้งครับผม เดี๋ยวพี่น้องเห็นไหมครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ครับอ่อมฮวกครับผมแซ่บๆ หอมๆครับพี่น้องนะ มาแล้วก็อันนี้ผมไม่มีหมองวางพี่น้อง แล้วก็ได้แจวครับนะเป็นแจวปลาแดกนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเอาวางไว้แถวนี้แหละนะ แล้วก็ อันนี้หน้าเป็นเฮ็ดครับผม เป็น อ่อมหอยตากครับนะพี่น้องเคยเห็นบ่กินบ่หรือหอยเล็บมาไหมพี่น้องนี่เป็นแนวกินบ้านๆนะครับมื้อนี้นะ มื้อนี้เป็นแนวกินบ้านๆเดี๋ยวผมจะเอาวางไว้แถวนี้นะครับเนาะเพราะมันมันบ่มีพื้นที่แล้วครับผมสำหรับผักเขาไม่ต้องอหย่างมากมายคือเก่าครับนี่ เอามาแจ่มจำแจวครับนะแจวปลาแดกมะระขี้นกกับบะเขือม่วงครับผม มา ที่แรกก็จะพาไปไทยข้างนอกนะครับเนาะแต่ว่าฝนสิตกครับลมแห้งผมก็เลยย่านลมมันเข้าใน วิดีโอย่านพี่น้องเมืองบ่รู้เรื่องครับผมผมเลยเข้ามาข้างใน นะในบ้านบรรยากาศก็บ่ต้องอหย่างมากมายดอก นะครับเนาะอยู่หน้าตู้ครับผม นี่หน้าตู้ ลองมึงนะสดน้ำแซ่บๆ ผมอ้อมเองแซ่บๆเลย ครับเจียว ตุยเข้าไปหนักๆเลย อืม อันนี้เป็นฮวกกบนะพี่น้องนะ เมื่อนี้เอามาละมาตุยแก้วอันปลาแดก แซ่บ ผมขอเนี่ยตุยสบายอีเลือดนะผมแกงสบายอีเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวผมเอาเรื่องออกมาแล้วครับเนาะ ถ้าติดตาม ว่าจะมีเมนูอย่างเด็ดๆ ลองแกงหอย น้าไม่เฮ็ดแกงหอย นะเดี๋ยวผมจะ ลองชิมมั้ง นะแซ่บๆไปเลยครับผม หอมผักชีลาว มะเขือกรอบ มันไม่มีพื้นที่วางพี่น้อง ไอ้ที่ผมใส่ห้องนี่ก็เป็นตะกร้าครับ <laughs> ง่ายๆ บ่ะ คือมาแซ่บกันเลยเหรอ ตุยเลยคำนี้เงี้ยสดคำนี้เงี้ยเลยพี่น้องมึงผักอีเลือดหอมๆครับ ภาษาไทยกับใบชะพูครับพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ แจ่วปลาแดกกระตำเอง รสแซ่บหอม ผมใส่กล้องหลังไทยนะ นะ ผมใส่กล้องหลังไทยมือเนี่ย แกงหอยเล็บม้านี่ อืม น้ำนี่ก็แซ่บกัน แซ่บคนละแบบ บ้านๆทั้งสองเมนูนะมื้อเนี่ย ชนกัน ว่าพี่จ้ากลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์เลย เมื่อมาเสาร์อาทิตย์จะกลับบ้านครับผม อย่างน้อยเรากลับมาบ้านนะครับนอกจากแนวอยู่แนวกินบางอย่างเราก็บ่ต้องซื้อครับพี่น้อง บางอย่างเราก็บ่ต้องซื้อเราไปหาเองได้ครับ น้ำมือผมก็จะ ออกล่าผึ่งคือก็พยายามบ่ให้มันถือตอดตา เดี๋ยวพี่น้องหัวขวัญผมอีก อ่อมฮวก นี่แหละครับฮวกกบแซ่บๆ เวลาเขาเคี่ยวนะ กรุบกรับกรุบกรับในปากอ่ะ จากอาทิตย์แล้วปี
แปด อิ่มแล้วบ่
วันนี้ก็จัดเมนูจุ ไปแล้วนะครับแล้วเมนูจุเนี่ยผมสินานๆกินครั้งนะครับนะพี่น้องนะ ต้องเข้าใจพี่จ้าผม กินดูไว้เลยครับ นะเมนูจุเนี่ย ยังกี่ไร่กับอาทิตย์ละเทือนะ สำหรับเมนูอึ่งนะผู้บางคนถามผมว่า พี่จ้าบ่เบื่อบ่อึ่งนะ เมนูของป้าครับบ่มีเบื่อหรอกเพราะว่ามันกินได้ช่วงนี้ครับผมนะหลังจากเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดไปก็ไม่ได้กินดอก กินพอหอมปากหอมคอพี่น้อง กินเขาต้องกินเพี้ยน้ำเพี้ยในคือว่าน่ะ แก้วเข้าไปบวกบึ้ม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 ไปเลยนะมึง เป็นแก้วพริกผง ฟักปลาแดกใส่ เมนูนี่ก็ใช่ว่าจะหากินง่ายๆนะฮวกเนี่ย อืม อืม เบิดพอดี สดหอยจากกันซ่อนกันพี่น้อง ส่งแซ่บนี่ก่อน นะเป็นหอยนี่ไหม เป็นหอยเล็บม้าครับผมนะ หน้าเพิ่นออกมาอ้อม อ้อมใส่ผักชีลาวครับ หอมหอมแซ่บๆ พอแล้วพี่น้อง ครับนะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูแบบบ้านๆครับผมนะกินง่ายๆ นะกินง่ายๆแต่ว่า เมนูเนี้ย ใช่ว่าจะหากินได้ง่ายๆคือกันครับมันอาจจะง่ายๆแต่ว่าหากินได้ว่าง่ายนะครับเป็นเมนู อ่าฮวกครับผมนะหรือลูกอ็อด นะลูกอ็อดกบครับผมนะเป็นฮวกกบนะผมเอามาอ้อมใส่ผักคาดนะบ้านๆง่ายๆไม่ต้องอย่างมากมายหรอก กับบรรยากาศข้างนอกฝนกำลังจะตกครับพี่น้องนะลมแฮงอีดีนะลมแฮงฟ้าแดงนะครับเนาะมันบ่งบอกว่าฝนกำลังจะตกครับพี่น้อง นะมื้อนี้ก็บ่ต้องอย่างมากมายหรอกครับเนาะเอา สุดท้ายคือก็แล้วครับนะเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนะถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของพี่จ่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับผมนะ ขอบคุณหลายๆครับผมนะกับอีกบ่กี่คนกับฮอด สี่หมื่น Subscribe นะครับเนาะ เดี๋ยวพี่จ่าจะขออนุญาตไปฉลอง ห้าหมื่น sub ดีกว่าครับนะ ห้าหมื่น sub ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ตื่นเต้นมากนะครับเนาะเครื่องแสนเนี่ยนะตอนนี้มัน สามหมื่น กับ สี่หมื่น มันยังบ่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะนะก็ต้องถ่ายมันฮอดนะก็บ่รู้ว่าตอนไหนผมคิดว่าน่าจะบ่นานครับพี่น้อง นะครับเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จ่าขอตัวจบการทำเพียงเท่านี้แต่ว่ามื้ออื่นนะเดี๋ยวผมจะเอาน้องมาเฮ็ด วิดีโอนำนะครับผมนะมาเข้า วิดีโอนำเพราะว่าพี่น้องถามหาว่าน้องไปไสน้องไปไสนะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วพากันไปตีเพิงครับพี่น้องก็เลยเมื่อยครับนะมื้ออื่นสิไปอีกนะมื้ออื่นสิไปอีกบ่รู้ว่าสิเมื่อยบ่ถ้าบ่เมื่อยก็ นะพี่จ่าก็สิเอาน้องมาอัดวิดีโอนำนะครับเนาะก็ถามเบิ่งว่ามื้ออื่นสิมีเมนูอีหยังแต่ว่าเด็ดแน่นอนครับบอกผมบอกเลยบ่ต้องอีหยังมากมายดอกสำหรับพี่จ่าเนาะเอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่จ่าขอตัวจบการทำให้นี่แหละครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.